ลำน้ำจางหรือแม่น้ำจาง เป็นลำน้ำสายหนึ่งที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เพราะถือว่าเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรที่สำคัญ โดยมีต้นกำเนิดมาจากลำธารหลายแห่งบนยอดเขาในเขตอำเภองาว ผ่านอำเภอแม่เมาะไหลผ่านมายังอำเภอแม่ทะ จนไปบรรจบกับแม่น้ำวังในเขตตำบลวังพร้าว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ในระยะทางที่คดเคี้ยวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ในอดีตที่ผ่านมา ลำน้ำจางเมื่อถึงเวลาน้ำหลากในหน้าฝน ก็ทำให้น้ำท่วม ถึงหน้าแล้งจะเกิดการขาดแคลนน้ำ ซึ่งเกิดจากปัญหาป่าถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นนายทุนหรือชาวบ้านเองก็ตาม ส่งผลให้พื้นที่ป่าต้นน้ำเสื่อมโทรม การบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำการเกษตร เป็นการทำลายสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงคือ ชุมชนขาดความรู้ความเข้าใจในคุณค่าของธรรมชาติ รวมไปถึงการใช้ประโยชน์และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ ดังนั้น การบริหารจัดการทรัพยากรลำน้ำจาง สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอของสังคมไทย ที่ถูกครอบงำความคิดในการพัฒนา ที่เน้นให้บุคคลภายนอกมาคิดแทน และเป็นผู้กำหนดรูปแบบการพัฒนา โดยเข้ามาจัดการทุกเรื่องแทนคนส่วนใหญ่ ระบบการศึกษาไม่ได้ช่วยให้ความสำคัญกับบทบาทหน้าที่ของพลเมืองในชุมชน แต่ให้ความสำคัญกับเนื้อหาทางวิชาการตามความคิดจากวัฒนธรรมตะวันตก เน้นการจัดการทรัพยากรให้เป็นบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ โดยอ้างอิงหลักวิชาการ ไม่ได้ส่งเสริมขีดความสามารถของคนในชุมชน ให้บริหารจัดการทรัพยากรของชุมชนตามศักยภาพ โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิม ทุกอย่างถูกจัดการโดยผู้มีอำนาจ มีเงิน มีความรู้ ไม่เว้นแม้แต่การสั่งการและการจัดการแทนชุมชน ในการพัฒนากลุ่มต่างๆในชุมชน ดังนั้นจึงเกิดเครือข่ายลุ่มน้ำจางที่นำโดยเจ้าของภูมิปัญญาคือ อาจารย์ประเสริฐสุริยวงศา ซึ่งมีแนวคิดในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การทำให้คนในชุมชนเข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการลุ่มน้ำในพื้นที่ของชุมชน โดยการเข้ามามีบทบาทเพื่อให้เห็นความตระหนักที่จะฟื้นฟู อนุรักษ์ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในพื้นที่ลุ่มน้ำอย่างยั่งยืน ด้วยการสร้างกระบวนการ สร้างความคาดหวังร่วมกันคือ การสร้างป่าให้สมบูรณ์ เพิ่มพูนปริมาณน้ำ ฟื้นคุณภาพดิน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข โดยฟื้นฟูระบบนิเวศ และสภาพป่าไม้ให้กลับคืนมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มพูนปริมาณน้ำ และรักษาคุณภาพแหล่งน้ำที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ปรับปรุงและฟื้นฟูคุณภาพดิน โดยขยายพื้นที่เกษตรอินทรีย์ จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของชุมชน เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีมีสุข เครือข่ายลุ่มน้ำจาง ได้เริ่มบริหารจัดการลุ่มน้ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบ ปี ตั้งแต่การทำเวทีชุมชน เพื่อให้ความรู้และหาแนวร่วม การเดินสำรวจป่าหาข้อมูล การวางแผนการดำเนินงาน การสร้างฝายชะลอน้ำ สร้างแนวกันไฟ จัดผ้าป่าหาทุน บวชป่า สืบชะตาป่า แบ่งเขตป่าใช้สอย และป่าอนุรักษ์ โดยทุกขั้นตอนชุมชนในพื้นที่จะเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ เครือข่ายลุ่มน้ำจาง เป็นเพียงผู้ช่วยเหลือให้คำแนะนำและแนวทางไปสู่เป้าหมาย
ที่ที่เราให้เขาเป็นเจ้าของก็คือว่า เขาทำแล้วเขาต้องได้ประโยชน์
อืม
เขาต้องเขาต้องต้องต้องได้ประโยชน์จากตรงนั้น ผมถามว่าถ้าจะถ้าให้ชาวบ้านไปรักษาป่า แล้วไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยมีวิถีชีวิตหากินจากป่าจบ สิ่งหนึ่งที่เราที่เราต้องทำก็คือต้องฟื้นฟูป่าให้ได้
อืม
<coughs> ฟื้นฟูสภาพที่มันเสื่อมโทรมให้ได้ การฟื้นฟูสภาพป่า ขึ้นมาเนี่ยมันก็ตามหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันที่หนึ่งก็คือสร้างความชื้นให้มัน
อืม
ไม่ต้องไปปลูก อย่าให้ไฟไหม้
อื
ดูแลดูแลไฟให้
ม
นะครับ สร้างสร้างความชื้นก็คือใช้ฝาย ใช้ฝาย พอต้นไม้เริ่มเริ่มโต
อืม
ระบบความสัมพันธ์ของ ป่า กับดินก็จะเริ่มมี คือพืชกับดินก็จะเริ่มมี เพราะความหลากหลายตรงนั้น ต้นใบไม้ของใบของต้นนี้ก็จะเป็นอาหารของอีกต้นหนึ่งมันมันระบบความสัมพันธ์มันจะมีระบบนิเวศเริ่มเริ่มเชื่อม
อืม ค่ะ
พอป่ามี ความชื้นในอากาศมาถึงกระทบความเย็นของป่าฝนก็ตก
ฝนมา อืม
นี่คือระบบธรรมดาธรรมชาติ
อืม
เพราะ บ้านเรามันไม่มันไม่มันไม่มีหิมะ เราก็ต้องใช้ป่าเป็นตัวดึงน้ำ
อืม อืม
ก็แค่นั้นเอง นั่นคือนั่นคือหลักธรรมชาติ
อืม อืม
เราใช้หลักธรรมชาติแหละ
อืม ทีนี้ในส่วนของที่จะพาชาวบ้านเขาไปทำ
อืมเราจะสร้างกลไกในพื้นที่
ในพื้นที่
คือคนอย่างที่ผมบอกคนชุดแรกอะไอ้ที่หัววายเยซูอะพวกนี้มันจะมันจะเริ่มก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
เขาจะทำตัวเองก่อน
อืม
เขาจะทำด้วยตัวเอง อย่างพวกผมนี่ผมก็ทำตัวเองอย่างพวกนู้นผู้ไหนนี่ผมก็ทำหมด
เริ่มที่ตัวเรา
เริ่มเริ่มด้วยตัวเองก่อน
เริ่มที่ตัวเราอืม
พอหลังจาก คือถ้าหากพูดถึงว่าในป่าเนี่ยในทรัพเรื่องทรัพยากรส่วนรวมเนี่ยมันจะมีกลุ่มคน
ค่ะ
และกลุ่มคนเนี่ยเขาก็จะเริ่ม เริ่มไปทำก่อน
อืม
พอเขาเขาเขารู้ว่าถ้าหากจะฟื้นอย่างนั้นเขาต้องทำฝายเนี่ย เขาก็ไปหาข้อมูลว่าไอ้ตรงไหนที่มันที่มันจะต้องทำ
อืม
คือ ถ้าคนเข้าใจจริงๆอย่างสามขาเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่เรียนรู้เขาเข้าใจนะบ้านสามขาเป็นเรียนไป
ค่ะ
เขาจะไม่ทำห้วยใหญ่ เขาจะทำห้วยเล็กๆนั่นเข้าใจละ
อืม
เขาใช้เวลาที่เขามีความเชื่อมั่นเขาสามารถปล่อยเวลาได้
อืม
แต่ถ้าไปที่อื่นนี่ไม่ได้ เพราะคนมันยังไม่เชื่อ เพราะเราจะต้องต้องทำคู่ ไอ้อันเล็กๆๆๆที่มาที่ฝายแมวที่เรียกฝายแมวเนี่ย
อืม
เราก็ต้องทำ แล้วอีกอันหนึ่งห้วยใหญ่เนี่ยที่เขาเรียกว่าฝายฝายชะลอน้ำหรือว่าฝาย ฝายเออฝายชะลอน้ำมาใช้อย่างนั้นดีกว่า ฝายแมวนี่ฝายผมใช้คำว่าชะลอความชื้นเนาะ
อืม
ฝายชะลอน้ำมันต้องทำแต่ต้องหาต้องต้อง
อืม
เราต้องแนะนำเขาอะฮะ อย่างที่ผมบอกสิบห้าผมไปเนี่ยพอกำหนดจุดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมต้องมาจัดเวทีอธิบายให้เขาฟังก่อน ว่าทำไมผมทำไมต้องกำหนดจุดอย่างตรงนั้น แต่เราไปเดินกันแล้วรอบนึงนะแล้วเราผมก็ทำ
อืม
PowerPoint ให้เขาดูแล้วว่ามันต้องเอาจุดเนี้ย ตอนเดินเราก็บอกว่าต้องจุดเนี้ยจุดแรกบล็อกน้ำให้อยู่
อืม
คือถ้าน้ำมาแรงขนาดไหนฝายไม่พังอ่ะนั่นคือจุดแรก
อืม
ต้องต้องทำให้ได้ เพราะปกติมันถ้าสมมุติว่าต้นน้ำอย่างเงี้ยเราต้องทำจากข้างบนลงใช่ไหม
ใช่
แต่ทีนี้เผอิญมันยาวเนี่ยเราทำข้างบนไม่ได้เนี่ย
ไม่ยาก
ส่วนส่วนใหญ่เวลาที่เขาทำไม่ไม่สำเร็จเพราะเขาทำจากข้างล่างขึ้น พอทำไปแล้วแค่เนี้ยหมดแล้วทีนี้น้ำมันมามันมามาแรงพอแรงมันจะกระทบพังหมด
อืม มันเยอะ พลังก็เยอะ
แต่ถ้าเราทำจากข้างบนลงมาเนี่ย สมมติมามาเสร็จแค่เนี้ยน้ำมันมาช่วงนี้มันช้ามาตรงนี้มันก็เร็วมันก็ไม่ไม่ข้างบนมันก็ไม่พัง
อืม
นี่คือวิธี
อืม
เพราะผมไปเนี่ยผมจะดูเลยว่าสมมุติเราไปได้ครึ่งอย่างเงี้ยไปขนาดเนี้ย ตรงเนี้ยมันบล็อกได้บล็อกมันจะมายังไงมันก็ไม่พังเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเอาตัวเนี้ยตัวแรกแล้วไล่ลงมา
ช่วงที่ทำทำฝายเนี่ยเราจะทำช่วงแล้ง
คือปกติแล้วทำช่วงไหนก็ได้แต่ถ้าหากว่าทำช่วงฤดูฝนเนี่ยมันมันจะลำบากถ้าฝนตกลงมาน้ำแรงๆมันจะมันจะทำยากแต่ผมไปทำผมว่ามันมีรูปอยู่นะผมทำช่วงน้ำก็มี
หรือช่วงไหน อืม อืม